อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม เมีย สี่ นะครับผมหรือ MIR โฟร์ นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมคลิปวันนี้นะครับก็คือหลายๆคนงงว่าทำไมครับวันหนึ่งมันหาได้เงินมันหาเงินได้วันละเป็นพันยังไงนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่า เกมนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปขายเป็นเงินจริงได้แบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าเราจะหาแร่ทมิฬเนี่ยนะครับผมหรือเจ้าเหล็กดำตัวนี้เนี่ยนะครับในการที่จะเอาไปขายเนี่ยนะครับหายังไงมีที่ไหนบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกันสองปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม และสำหรับใครนะครับที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงผมฝากร้าน RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับยังไงกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยครับต้อง RICHMAN Shop นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีหาเหล็กดำเนี่ยนะครับหรือเจ้าแร่ตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถหาได้ สามที่เท่าที่ผมรู้นะในเกมนะตอนนี้นะครับในส่วนอื่นเนี่ยมันมีได้เหมือนกันแต่ว่า เรามองข้ามไปมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆนะครับทีนี้เรามาดูครับ โหมดแรกเนี่ยนะครับมันก็คือจะอยู่ในจัตุรัสเวทมนต์นะครับพอท่านเนี่ยถ้าหลายๆคนเล่นมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่เปิดคุณต้องทำ quest หลักไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนมันเปิดนะครับคำว่าจัตุรัสเวทมนต์กับยอดเขาลับแลตรงนี้เนี่ยนะครับสองที่นี้เนี่ยนะครับมันจะมี เอ่อห้องสำหรับขุดอ่ะยกตัวอย่างอันแรกก่อนจัตุรัสเวทมนต์เนี่ยจะมีแต่ละชั้นใช่ไหมครับยาวไปเรื่อยๆอยู่ที่พลังของคุณคุณมี ซี พี เท่าไหร่เนี่ยพลังลบของคุณมีเท่าไหร่นะครับถ้าถึง สามหมื่นหก เอ่อ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย คุณก็จะสามารถเข้าห้อง สาม เอฟ ได้ถ้าคุณถึง สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย อย่างเงี้ยคุณก็สามารถเข้าได้นะครับนี่คือการอธิบายแบบง่ายๆแต่ทีนี้ถามว่าในนี้มีอะไรบ้างมันมีหมดทุกอย่างเลยครับทั้งหาศิลาเวทหาเงินในเกมหาทองแดงหาใบคัมภีร์หาของฟ้าหาทุกอย่างแต่ในนั้นเนี่ยมันจะมีห้องเรียกว่าห้องที่เอาไว้ขุดแร่อยู่ด้วยนะครับผมและที่สำคัญยอดเขาลับแลเช่นกันยอดเขาลับแลเนี่ยจะไม่ได้แบ่งเป็นห้องห้องแต่ยอดเขาลับแลเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่ world map เลยนะครับใหญ่ๆสี่เหลี่ยมเลยนะครับแร่จะเกิดตามจุดต่างๆเราก็เดินไปขุดได้เลยนะครับแร่เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สามสี่ แบบมันจะมีตั้งแต่สีขาวแล้วก็สีเขียว แล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีแดงแล้วก็สีทอง สีทองเนี่ยจะได้เยอะที่สุดนะครับผมรองลงมาคือสีแดงรองลงมาคือสีฟ้าที่เหลือก็เขียวกับขาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปสองที่นี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับระหว่างจัตุรัสเวทมนต์กับยอดเขาลับแลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่นะครับผมที่นี่เนี่ยคือจัตุรัสเวทมนต์นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ หก เอฟ นะครับห้องศิลาอ่าไม่ใช่อ่าห้อง Dark Steel นะครับแร่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า Dark Steel คุณดูดีๆนะครับมันจะมีแร่ธรรมดากับแร่ Dark Steel มันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างอันนี้มันจะเป็นดำๆม่วงๆและอันนี้เนี่ยที่ผมขุดอยู่เนี่ยผมขุดสีแดงนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยใน portal เนี่ยนะครับหรือในนี้เนี่ยนะครับมัน ขุดแล้วเหมือนกับว่ามันได้เยอะกว่าข้างนอกเอาง่ายๆเลยเราตีง่ายๆมันอาจจะไม่ถึงสองอ่ามันอาจจะไม่ถึงคูณสองสมมติว่าคุณขุดข้างนอก หนึ่งร้อยห้าสิบคุณมาขุดในนี้สามร้อยผมยกตัวอย่างนะเข้าใจง่ายๆคือเอาง่ายๆว่าในจัตุรัสเวทมนต์กับในยอดเขาลับแลเนี่ยมันจะได้มากกว่าขุดข้างนอกนะครับดังนั้นที่ผมบอกว่าวันหนึ่งหาได้พันหนึ่งเนี่ยอย่างตัวหลักผมเนี่ยวันหนึ่งอ่ะขุดได้กว่าสิบกว่าดาโกนะครับผมสิบถึงสิบสองดาโกนะครับแล้วแต่ความขยันแต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาที่สิบดาโกผมก็พอแล้วนะครับดังนั้นมันเป็นที่มาว่าวันหนึ่งเนี่ยได้แน่นอน หนึ่งพัน นะครับและตัวเด็กที่เอามาเล่นเซิร์ฟใหม่คุณก็สามารถทำได้เช่นกันครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูเลยบัตรนาวนะครับผม ต่อมานะครับเราไปดูอีกที่หนึ่งก่อนครับก็คือที่นี้เนี่ยมันจะเรียกว่ายอดเขาลับแลนะครับยอดเขาลับแลเป็นยังไงเรามาดูครับเนี่ยยอดเขาลับแลเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเข้ามาที่ สอง เอฟ นี่คือตัวใหม่ของผมที่เล่นมาวันเดียวนะ อันนี้คือแผนที่นะครับผมอันนี้เป็นวันที่สองพูดผิดนะครับเป็นวันที่สองตอนนี้ผมก็เลเวลสี่สิบแล้วแต่จริงๆตอนนี้สี่สิบเอ็ดกว่าแล้วนะครับผมเห็นไหมครับแร่อันนี้เนี่ยมันเป็น Dark Steel เหมือนกันแต่มันจะเป็นแสงสีทองคุณเห็นไหม ดังนั้นนี้เนี่ยมันจะได้เยอะนะครับเวลาขุดเนี่ยดูเด็ดได้สามร้อยกว่าแล้วแต่เลเวลแล้วแต่อะไรของเราด้วยนะครับตัวคูณที่อยู่ในตัวของเราแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวเนี้ยที่ผมเพิ่งเล่นเนี่ยสองวันแล้วก็ไม่ได้เติมสักบาทหนึ่งนะครับแต่ว่าแร่ที่เราขุดมาได้นะตอนนี้เราต้องทำตัวเราก่อนให้เราตัวเราเก่งๆก่อนนะครับก็ใช้เวลาในการเล่นไม่กี่วันหรอกครับประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์หรอกนะครับมันก็โอเคแล้วแต่ระหว่างนี้เราก็สามารถขุดขายได้กรุบกริบนะครับวันหนึ่งห้าเหรียญสี่เหรียญก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับแต่อย่างผมตอนนี้ผมพยายามทำตัวให้แรงก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ซี พี ผมอะดันขึ้นมาเป็น เอ่อสามหมื่นกว่าแล้วนะครับน่าจะอยู่อันดับต้นๆแล้วนะครับหนึ่งในห้าของเซิร์ฟแล้วนะครับผมในในสายอาชีพนักดาบนะเออแล้วก็ต่อมานะครับผมทีนี้เรามาดูกันนะครับมันมีอีกที่หนึ่งครับนี่คือสองที่แล้วนะก็คือดูดีๆนะครับพอท่านนะครับแล้วก็จะมีจัตุรัสเวทมนต์กับยอดเขาลับแลสองที่ที่ผมแนะนำไปแล้วนะต่อไปอีกที่หนึ่งก็คือที่ที่ทุกคนน่ะเมื่อถึงเลเวล เอ่อคุณสามารถเอาง่ายๆไม่ต้องพูดถึงเลเวลดีกว่า เมื่อคุณเข้าไปที่แมปนี้ได้เนี่ยนะครับผมหุบเขาบิชอนเลนลับนะครับผมชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามถ้าเกิดว่าคุณฆ่ากันเนี่ยคุณจะติดหัวแดงแต่ชั้นสี่คุณฆ่ากันยังไงก็ไม่ติดหัวแดงดังนั้นเนี่ยพวกตัวแรงๆจะอยู่ชั้นนี้กันนะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเด็กๆแล้วก็เอามาสกิดสกิดสกิดกันครับหนึ่ง สอง สามนะครับเดี๋ยวผมจะไปชั้นสี่ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ไปนี่แหละคือวิธีหาเงินวันละพันที่ผมบอกวันละพันเนี่ยคือตัวเดียวนะครับ บางคนเนี่ยเขาหาเงินได้เยอะกว่าผมอีกนะครับบางคนเนี่ยเขาเล่นทีสี่ตัวนะครับผมสามตัวมันวิธีเปิดครับเกมนี้มันสามารถเปิดได้ทั้ง อีมู มันเปิดได้ทั้ง พี ซี แล้วก็เปิดได้ทั้งโอ ระบบ Steam นะครับเนี่ยวิธีการสกิดแย่งแร่ไม่ยากนะครับมาถึงเปิดเลยครับมุ่งร้าย นะครับหรือจะเปิดสังหารก็ได้แต่ผมแนะนำให้เปิดมุ่งร้ายเพราะว่ามันจะไม่ตีเพื่อนเราหรือคนในกิลด์นะครับพอคุณเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็สกิดดูว่าเขาอยู่เปล่านะครับเนี่ยนะครับสกิดไป นะครับ สกิดไป สกิดไปอ่า สกิดไปถ้าอย่างเงี้ยมันไม่อยู่ใช่ป่ะ มันไม่อยู่ก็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 ฆ่าแม่งเลยไม่มีอะไรมากนะครับปึ้ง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 นะครับฆ่าเสร็จแล้วก็โกยนะครับ อ่ามันอยู่มันอยู่นะครับมันอยู่ครับ มันอยู่ครับ ไปครับมันอยู่ก็ไปครับมาดิครับดึงมาฆ่าแม่งจบนะครับแล้วก็ระวังมอนให้ดีนะครับเพราะว่ามอนชั้นนี้เนี่ยมันโหดนะครับแต่อย่างที่บอกคนส่วนใหญ่ชอบลักไก่ครับ ไม่ทำตัวละครให้เก่งแล้วก็มาขุดนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะโดนฆ่าบ่อย นะครับ อ่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้แร่ทองเห็นป่ะเขามาสะกิดกันแล้วนะครับแร่ทอง นะครับเขามาสะกิดกันนะครับผม เขามาสะกิดแย่งกันนะครับ อ่าเขามาสะกิดแย่งกันเราก็ร่วมวงเทวันกับเขาหน่อยไหม เออร่วมวงเทวันกับเขาหน่อย อ่าเอาเด้ เอาเด้อ่าอ้าวอ้าวอ้าวตีโดนมอนแล้วก็ลาก่อนจ้า ตีโดนมอนก็ลาก่อนจ้า เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอคนกับคนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสงครามที่แย่งกันเพราะว่ามอนในนี้เนี่ยมันเลเวลหกสิบห้านึกออกป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจอคนที่แบบว่า เอ่อถ้าเกิดว่าเหมือนหมาหวงก้างอ่ะอย่างสมมติว่าคนเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแค้นเราใช่ไหมเขาก็จะกลับมากลับมาสะกิดเราถ้าเขาสู้เราไม่ได้เขาก็จะสะกิดเราให้เราเนี่ย พยายามเอ่อให้เราแบบว่ารำคาญอ่ะจนเราไปนะครับนี่นะครับผมก็ใช้วิธีขุดข้างมอนนะครับพยายามยืนใกล้ๆมอนไว้นะครับเพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเวลาโจมตีธรรมดาเนี่ยมันมีโอกาสกระเด็นออกไปนะครับผมก็ลองดูเอาเด็ก็สะกิดมาเด็เออก็สะกิดมานะครับสะกิดได้ก็สะกิดมาแต่คนส่วนใหญ่จะกดดูของก่อนนะครับเนี่ยที่เขายืนยืนเนี่ยนะครับก็เขาสะกิดผมครับเขาจะสะกิดผมนะไม่มีอะไรหรอกแต่มันฆ่าผมไม่ได้หรอกนะครับมันอ่อนมันอ่อนมันอ่อนเออ เอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นพวกโลภแบบว่าพอถึงเลเวลแล้วก็มาขุดอย่างเดียวอ่ะคุณก็ต้องยอมนะครับในเมื่อเวลาที่คุณน่ะเจอคนที่แบบว่าแรงกว่ามาขุดนะครับมันเป็นกฎของเกมนี้ไม่ต้องดราม่านะครับผมคือเกมฟรี พี เค นะครับแล้วระบบชั้นนี้เนี่ยเขาบอกแล้วว่าสามารถฆ่ากันได้แบบไม่ติดหัวแดงดังนั้นไม่ต้องมานั่งดราม่ากันนะครับน่ารำคาญนะครับผมโอเคแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มาสอนแล้วนะสำหรับวิธีหาเงินวันละเป็นพันเนี่ยต่อหนึ่งตัวละครนะครับผมย้ำเลยครับหนึ่งตัวละครนะครับผมแล้ววิธีการขุดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะสู้กับเขาให้คุณเนี่ยปิดคำว่าโจมตีกลับเมื่อถูกโจมตีไปมันก็จะเวลาคุณติ๊กตรงนี้มันก็จะขุดอย่างเดียวเลยมันจะไม่สนใจต่อให้คนมาตีคุณน่ะมันก็ขุดอยู่อย่างนั้นเห็นป่ะอย่างเมื่อกี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับเต็มที่ถ้ามันสู้เราไม่ได้มันกดดูของอย่างเงี้ยปุ๊บมันดูของเราเห็นแล้วมันสู้เราไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็แค่กวนๆแล้วมันก็ไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอาจจะสูสีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้นวิธีการขุดง่ายๆครับก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าตัวคุณยังไม่แรงพอคุณไปขุดแร่ฟ้าก็ได้แร่แดงก็ได้มีให้เลือกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีทองกับสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ guild war แย่งกันหน่อยเพราะว่าขุดครั้งหนึ่งมันได้เยอะอย่างแร่ฟ้าเนี่ยขุดทีนึงก็จะได้ประมาณสัก ห้าสิบเอออย่างแร่แดงก็จะได้ประมาณสักร้อยหนึ่งถ้าอย่างสีทองก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบสองร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลเวลของตัวละครมันมีผลด้วยนะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของพิชิตเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นตรงนี้เรายังไม่ต้องไปรู้หรอกนะครับปล่อยไปก่อนแต่เนี่ยแหละคือวิธีการหาเงินวันละพันนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนให้ว่ามันต้องผูกกระเป๋ายังไงแล้ววิธีเอาไปขายยังไงให้ไม่โดนโกงซึ่งมันมีเว็บสามารถคุณเอาไปหยอดง่ายๆเลยแล้วก็ไม่ต้องมากลัวโดนโกงด้วยถ้าบางคนไปขายผ่านพ่อค้ากลัวโดนโกงเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ว่ามันขายกันยังไงโดยที่เราก็ยอมเสียค่าน้ำหรือค่าส่งให้เขาหน่อยนะครับผมนิดหน่อยแล้วเราก็ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ เงาะ Channel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับร้านเติมเกม RICHMAN Shop นะครับผมเติมเกมไหนก็ได้นะครับอยู่ที่คุณอยากจะเติมนะครับผมแล้วก็ FANTECH ครับอุปกรณ์ Gaming Gear bye จ้ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ